สวัสดีครับ พีเพนะผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวหลังจากที่พีใช้งานเจ้าตัว TECNO Spark Go สองศูนย์สี่ มือถือที่พีมอบให้เป็นมือถือราคา rate ไม่เกิน สองพัน บาท ที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อกับโปรโมชั่นล่าสุด บางที่ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ บาท บางที่ราคา สองพันเอ็ดร้อย บางที่ สองพันสองร้อย ก็ถือว่าใน rate ราคา สองพัน มีความคุ้มค่าคุ้มราคามากผม คนน่ะถามมาเยอะมากว่า เฮ้ย ซื้อจากตรงนี้แท้ไหม ของแท้ไหม ของปลอมไหม พีจะขอแนบลิงก์ที่พีสั่งซื้อมาเป็นของศูนย์ Thai เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กดซื้อผ่านลิงก์พี เพราะว่าพีก็ซื้อผ่านลิงก์ที่พีแนบให้ด้านล่างคลิปนี้ เพราะว่าหลายคนถามมาเยอะมากๆว่าซื้อไหน พีซื้อออนไลน์ พีซื้อแบบเก็บเงินปลายทางหรือว่าจ่ายเงินมันปลอดภัยอยู่นะครับ วันนี้พีจะมารีวิวว่าพีใช้งานตัวนี้มา หก เดือน มันเป็นไงบ้างผมจะขอเกริ่นก่อนว่า เฮ้ยทำไมพีจึงชอบตัวนี้เป็นมือถือที่คุ้มค่าอย่างแรกคือไฮไลท์คือลำโพงครับ ลำโพงเป็นลำโพงคู่ที่บอกเลยว่ามันสุดยอดมาก เป็นลำโพงคู่แบบตัว ดี ที เอส ปรับ Equalizer ได้นะผมตัวนี้ถือว่าสุดมากกับราคา rate ไม่เกิน สองพัน บาท เพื่อนๆลองหาผมว่ารุ่นไหนลำโพงคู่ให้มาขนาดนี้บอกเลยว่าตัวนี้คือจัดเต็มมาก กล้องหน้าเป็นกล้องหน้าแบบเจาะรู แปด ล้าน กล้องหลัง สิบสาม ล้าน หน้าจอ หกจุดหก นิ้ว เอช ดี Plus สีสันสำหรับพีถือว่าสีสันมีความสวยงามครับ หน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ตัวนี้ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ จัดเต็มมาก กล้องหลังกับดีไซน์ที่มันลงตัวครับ กล้องหลังคือ สิบสาม ล้าน ซึ่งพีใช้งานมาระยะหนึ่งแล้ว กล้องบอกเลยว่า Skin Tone เอ ไอ ทำงานออกมาของตัวเทคโนคือมันสุดจริงครับ ตัว Unisoc สับตัวชิปเนาะ Unisoc ที หกศูนย์หก Octa Core เล่นเกม อาร์ โอ วี พีปรับ หกสิบ เฟรม บอกเลยว่ามันลื่นมาก ตัวนี้ฟังก์ชันในการใช้งานสับพีบอกเลยว่าหายห่วงมาก Android เวอร์ชันสิบสาม ผมตัวนี้เนาะใช้ตัว HiOS เวอร์ชันสิบสาม เนาะแบต ห้าพัน ให้ชาร์จมา สิบ วัตต์สปีเพียงพอมากๆเลยครับ แรม สาม จิก บอกเลยว่าเล่น Facebook ไอ จี Twitter เพียงพอมากๆในการใช้แอปธนาคารต่างๆ ก็ถือว่า support สับตัวนี้เนาะเป็นมือถือที่พี่รู้สึกว่าใช้งานมาตัวนี้ หก เดือน อยากมาแชร์จริงๆว่ามันเกินคุ้มเกินราคา กับสเปคมากๆครับ ตอนนี้รับขึ้น สี่จี เนาะสพีถือว่า สี่จี ในปีนี้ก็ยังเพียงพอครับ วิดีโอนะผมตัวนี้ support กล้องหลังคือตัววิดีโอคือ หนึ่งพันแปดสิบ พี กล้องหน้า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สพีถือว่าสุดมากครับผม สามารถสแกนนิ้วมือบริเวณที่ปุ่มบริเวณด้านข้างได้บอกเลยว่าเทคโนในปีนี้คือมาจัดเต็มมาก พี่แกให้มาขนาดนี้บอกเลยว่า คือแบบดูครับในการสแกนนิ้วมือ คือเราสามารถปลดล็อกที่บริเวณด้านข้างของปุ่ม power ได้ บอกเลยว่าจัดเต็มมากครับผมนี่มีปุ่ม power ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง และ body ในการดีไซน์บอกเลยว่าไม่ได้ไก่กา ในกล่องของผมแถมที่มาให้เราคือแถมแบบเคสกับแถมสายชาร์จเนาะบอกเลยว่าสพีนะมันเพียงพอแรมพัทเพิ่มได้อีกสามจิกรวมเป็นหกจิกกับรอมหกสี่ครับผมตัวนี้เนาะถือว่าเพียงพอครับ แล้วก็ในการเชื่อมต่อผมมี จี พี เอส มี Wi-Fi มีตัวที่เป็นบลูทูธแล้วก็มีการเชื่อมต่อแบบ otg ด้วย ซึ่งบอกเลยว่ามันคืออะไรที่โอเคมาก แล้วก็มีตัว gyroscope ด้วย มือถือ พันเก้าร้อย ให้มาบอกเลยว่าสุดมาก แต่ gyro อาจจะยังไม่ได้เกินคาดว่ามือถือมันจะเลิศหรูแต่มันมีมาให้เราก็ถือว่าเพียงพอถือว่าดีมากครับ ในส่วนพี่ใช้งานมา หก เดือน พี่ชอบคือแบตครับ แบตคืออึดจริง ซึ่งพี่ใช้งานตัวนี้มาแบตเล่นเกมบอกเลยว่าสุดมาก ไม่อวยครับ ราคา พันเก้าร้อย พูดตรงๆหรือไม่อวย ถ้าจะให้เปรียบเทียบกับราคาแพงมันก็ไม่ได้ครับ ดังนั้นพี่จะพูดในฐานะคนรีวิวแบบราคา rate นี้บอกเลยว่ามันคุ้มมากๆครับนี่ครับนี่ครับไม่รู้ว่าเฮ้ยลำโพงเป็นไงบ้าง ซึ่งบอกเลยว่าลำโพงเสียงออกมาสพีถือว่าสุดมาก มีการปรับ Equalizer ในที่การตั้งค่าครับ ซึ่งพี่ว้าวจริงนะว่ามันสามารถปรับ Equalizer ตรงนี้ได้ครับ คือสุดมากครับไปที่เสียงครับนี่ครับไปที่เสียงแล้วเสียง ดี ที เอส ครับผมเราสามารถปรับ Equalizer ได้ที่ Smart เพลงวิดีโอเกม แล้วก็ปรับครับผม Equalizer ตามแบบของเราได้ ถือว่าให้มาขนาดนี้สับพีถือว่าสุดยอดไม่อวยครับ สุดยอดครับโดยส่วนตัวจะปรับเป็นเพลงเนาะนี่ครับปรับเป็นเพลงแล้วเปิดผมตัวดนตรีจะเป็นไงบ้างครับเดี๋ยวขอเปิดเพลงครับผมตอนนี้พี่ขอเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนาะเพราะว่าพี่ผมทำการรีวิวอยู่ข้างนอกผมอีกที่หนึ่งนะครับนี่ครับ support คือการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เวอร์ชันสี่ Wi-Fi ห้า ซึ่งแป้นพิมพ์พี่แกบอกเลยว่ากดง่ายมาก กดโคตรง่ายครับ แล้วก็การเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ถือว่าทันใจแล้วก็สามารถแชร์ Hotspot หรือเอ้ยแชร์ Hotspot ก็ได้ แล้วก็แชร์ Wi-Fi ผ่าน คิว อาร์ Code หรือว่าสแกน R Code Wi-Fi ก็ได้ ซึ่งในการ support บอกเลยว่ามันง่ายและมันใช้งานแบบเอาตรงนะเป็นมือถือที่ใช้งานได้ง่ายจริงๆครับ ไม่อวยพูดตรงๆเนาะซึ่งช่องพีก็เป็นช่องแบบนี้แหละ <laughs> ถ้าพีพูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงๆนะครับ ซึ่งเอาตรงนะ ตามลิงก์พี่แนบให้เนี่ย บางทีของอาจจะหมดก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่บอกเลยว่าเป็นมือถือที่ขายดีแน่นอน ใน หก เดือนนี้ พี่รู้สึกว่ามันขายดีอะ เอาตรงพี่ชอบ body อะ body มันมีการเก็บ detail ในการออกแบบตัวเครื่องอะถึงแม้ว่าราคาอาจจะไม่ได้แพงแบบมากๆเลยแหละ แต่ดีไซน์บอกเลยว่าสุดมาก มี สามจุดห้า มีพอร์ต Type C ลำโพงหนึ่งตัว ซึ่งพี่แกให้มาแบบจัดเต็มจริงครับ นี่ลำโพงครับผมดูครับว่าเสียง เป็นไงบ้าง
Even when you feel low, you can still
ดู ลำโพงสองตัวเป็นแบบ ดี ที เอส นะครับผมตัวนี้
go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.
คือเสียงเบสเสียงกลางนี้มาเต็มมากครับ เสียงโคตรดีครับ
I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb.
เห็นเพราะว่าเสียงคือออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก ซึ่งเป็นมือถือที่เสียงขับออกมาจริงๆ คือแบบหายห่วงครับ ดีจริงเสียงครับ มาดูว่าเฮ้ยเสียงดีแล้วหน้าจอจะเป็นไงบ้างครับ พี่ขอทดสอบในการเปิดหน้าจอตัวนี้ว่าเฮ้ยหน้าจอในการ support เนาะนี่ขอเปิดหน้าจอนะครับปึ๊บนี่ครับขอดูแบบนี้แล้วกันนี่ครับเปิดได้สูงสุดของหน้าจอถ้าเกิน เจ็ดสองศูนย์ พี นี่คือเกินคาด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม สุด เอาตรงว่าสุดมาก แล้วสีสันของหน้าจอบอกเลยว่าไม่ได้ขี้เหร่ สีสันสวยครับสำหรับพี่ถือว่าเพียงพอมากในเรื่องสีสันของหน้าจอ เป็นมือถือที่เกินคาดจริงๆ โคตรสวยอะ่ะ แล้วก็กล้องเจาะรูครับ เป็นดีไซน์หน้าจอแบบใหม่ในปี สองพันสี่ ที่ใช้หน้าเกาะหน้าจอกล้องแบบเจาะรูเนาะ เป็น หก เดือนที่ใช้มาโคตรประทับใจเลย พี่จึงมอบให้ว่าเป็น The Best ของมือถือราคางบ สองพัน ไงครับ เพราะว่ามันคุ้มมาก คือคุ้มแบบจริงๆ นี่ เล่นเกมก็ถือว่าจัดการความร้อนสับพีนะ ถือว่าตัวนี้หายห่วงครับ นี่เป็นมือถือที่ใช้งานได้ครบครับ Android เนาะมันเป็น Android version Go ครับ ดังนั้นถ้าพีพูดถึงจริงมันก็ไม่มีการแบ่งหน้าจอ แล้วก็ไม่มีการที่เอาไว้คนแอป แต่มีการเพิ่มตัว Dynamic Point ในการชาร์จ แล้วก็เอาไว้ชาร์จแบบป๊อปขึ้นมานิ่งขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้คือดีมาก แล้วก็การปลดล็อกใบหน้าผมมันจะเด้งขึ้นมา แล้วก็ในการใช้งานนั่นนี่ครับ การเพิ่มแรมมาผมเราเพิ่มแรมอีกสามจิกได้เป็นหกจิกครับ เช่นพีชาร์จแบตใช่ไหม มันก็จะเด้งขึ้นมาครับแบบนี้ปึ๊บโคตรบอกเลยว่า ดีไซน์ในการ pop-up ขึ้นมาตรงนี้คือดีไซน์ได้อย่างสวยอะ คือแบบมือถือที่แบบครบจบครับ เล่นเกมคือ happy มาก อาร์ โอ วี แบบโคตรลื่น ซึ่งพี่เคยลงคลิปย้อนหลังนั่นแหละ ไปดูได้ผมคลิป อาร์ โอ วี ที่พี่เล่น หกสิบ เฟรมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บอกเลยว่าเป็นมือถือที่ราคา พันเก้าร้อย พี่ขอแนบลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อบางทีราคาอาจจะขึ้นจะลง แต่ส่วนต่างราคาจริงก็ไม่ต่างกัน สองถึงสามร้อย หรอกครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ คุ้มจริงครับ ขออภัยนะผมถ้าพี่พูดผิดพลาดประการใดสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ